What's going on? What are you?
I'm M3GAN.
Baby, don't scared. Don't provoke us or we will.
เอาละกาสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมชื่อช่อง JKR Studio นะผมที่ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง M3GAN นะครับผมก็หนังเรื่องนี้นะผมผมเกริ่นก่อนเลยนะครับผมว่าตั้งแต่เห็นโปสเตอร์ ผมไม่ได้คิดจะดูเลยนะหนังเรื่องนี้ผมพูดตรงๆเลย ผมไม่ได้คิดจะดู แต่พอเห็นกระแสมันดีเท่านั้นแหละ นะก็เลยอ่ะลองไปดูตัวอย่างนะผมโอ้โหแค่ตัวอย่างก็น่าดูนะครับผมก็เลยอ่ะตัดสินใจดูหนังเรื่องนี้ในวันเด็กเลยนะครับกลายเป็นว่านะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับผมดูเสร็จทำให้ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆนะครับผมหนังเรื่องนี้ระทึกเอาจริงๆนะครับผมลุ้นได้เกือบทุกช็อตนะครับผมฉากไหนที่ควรจะลุ้นควรจะตื่นเต้นอ่ะก็ทำได้ดีนะครับผมแบบลุ้นซะบางฉากก็ไม่กล้ามองจอนะสำหรับผมคือแบบว่าคือหน้า M3GAN อ่ะคือที่ขาดไปไม่ได้คือหน้า M3GAN นะแม่งหลอนจริงๆนะบางทีแม่งจะยิ้มหรือแม่งจะทำหน้าบึ้งหรืออะไรคือแบบ เอ ไอ มันคิดอยู่ในหัวมันตลอดคือแบบเออคือหนังอะที่เราไม่ได้คาดหวังอะถ้ามันสนุกขนาดเนี้ยคือผมโคตรชอบนะใครที่แบบว่าจะรู้ดีนะว่าอ่ะการที่เราไม่ได้คิดจะดูหนังเรื่องเนี้ยแต่กลับเป็นว่าเราเข้าไปดูแล้วมันสนุกมากๆเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมเออเรื่องนี้แหละตอบโจทย์ผมมากเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูหนังแบบ อ่าระทึกขวัญอะไรประมาณนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็เออรู้สึกสนุกมากๆนะครับผมตื่นเต้นดีนะครับผมตัวละครแต่ละตัวนะครับผมก็สร้างอารมณ์ของหนังออกมาได้อย่างดีนะครับผมก็รู้สึกว่าเออตัวละครแต่ละตัว เล่นไปกับหนังได้โคตรดีนะครับผมและเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูเพลินมากๆนะครับผมสำหรับผมคือแบบว่า ชั่วโมงไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับผมก็ทำให้ดูสนุกดูเพลินดูแบบตามเรื่องได้อย่างดีนะครับผมก็เออโดยรวมคือสนุกมากๆนะครับผมก็ ผมพูดชมไปแล้วนะครับผมมีข้อติที่ผมยังจะแบบว่านิดหน่อยนะครับผมที่แบบว่า ก็หักคะแนนไปนะครับผมก็ เอาอย่างหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ make sense สักเท่าไหร่นะครับผมเป็นบางจุดนะครับผมบางจุดตัวละครมันทำอย่างงู้นอย่างนี้อยู่ดีๆมาอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบบางจุดอะสำหรับผมมันยังไม่ make sense นะครับผมตัวละครง่ายเกินไปนะครับผมแบบว่าเล่นอะไรที่แบบว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมตัดคะแนนไปนะครับผมก็คือ ต้นเรื่องนะครับผมมันจะเน้นเรื่องเหมือนเป็นเด็กเกินไปนะผมสำหรับผมคือแบบว่า อ่ามันก็ยังดูสนุกแต่ต้นเรื่องมันยังเด็กเกินไปแล้วก็ อ่า ยังทำไม่ make sense บางจุดนะครับผมก็ ก็ไม่ได้มีน้อยนะก็มีหลายจุดอยู่นะผมประมาณนี้นะครับผมก็โดยรวมนะผมผมชอบมากสนุกตื่นเต้นเร้าใจใครที่อยากดูหนังแบบ เน้น ตกใจนิดนึงเน้นระทึกเน้น อ่าแบบเร้าใจว่าเราต้อง ดูเรื่องอ่ะดูตามไปเรื่อยๆอ่ะแบบว่าตัวละครมันทำอย่างนู้นตัวละครมันทำอย่างนี้ว่าตัวละครต่อไปมันจะทำอะไรนะก็ใครที่อยากดูหนังประมาณนี้นะครับผมผมแนะนำเลย M3GAN นะครับผมก็สนุกสุดโคสนุกสุดๆนะครับผม เอาคะแนนเรื่องนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม แปดเต็มสิบคะแนนนะครับผม ก็ใครที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะผมว่าเรื่องนี้ชอบกันไหมให้กินกี่คะแนนนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่นะครับผมก็ตัวตัวแปดเต็มสิบนะครับผมให้กี่คะแนนผมโคตรชอบเลยนะครับผมก็เหมือนเป็นหนังต้นปีนะที่แบบว่าเออทำให้เราดูสนุกได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะครับผมก็ก็รีวิวไปสั้นๆนะครับผมก็ได้ใจความบ้างไม่ได้ใจความบ้างก็ต้องขอโทษทีนึงนะผมก็สไตล์ JKR นะครับผมก็ ก็จะรีวิวดีๆให้นะครับผมว่าเรื่องไหนชอบไม่ชอบก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปิดกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> ครับผมเจอกันที่ใหม่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าผมบอกกันนะว่าเรื่องไหนที่อ่าอาจจะแบบว่า ไม่ได้มารีวิวเป็นคลิปแต่จะมารีวิวเป็นโพสต์แทนนะครับผมก็จะอยู่ในช่องนั่นเองนะผมไปดูได้ที่อ่าแถบชุมชนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรีวิวไว้หรือมีอะไรแจ้งเตือนก็จะลงไว้ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็มีเพจด้วยนะครับผม JKR Studio ใครที่สนใจไปกดถูกใจได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ ปิดคลิปในรอบที่ สามสิบ <laughs> บาย